โอ้โห พระเอกช่องสามควงแฟนเที่ยวทะเล นานๆโชว์ทีแต่งานนี้หุ่นดีไม่ไหว นานๆจะมีเวลาว่างตรงกันและได้เห็นหนุ่มเพ็ชร ฐกฤต พระเอกช่องสามควงแฟนสาวอย่างมายด์ ฑาริกา ไปเที่ยวทะเลกันชิวๆสองคนสักหน งานนี้ฝั่งสาวมายทนความร้อนไม่ไหว นุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นแซ่บริมทะเล งานนี้แฟนหนุ่มอย่างเพ็ชร ฐกฤตไม่หวง เพราะเป็นตากล้องให้เองเลยทีเดียว เรียกว่าจะแซ่บแค่ไหน ก็ผ่านการอนุมัติทุกชุด ซึ่งทางด้านหนุ่มเพชรก็ไม่น้อยหน้า อวดซิกแพคงามๆให้เราได้เห็นกัน เรียกว่าหน้าร้อนนี้แซ่บคูณสองไปเลยค่ะ